มันไม่จะออกเลยเป็นเวลาเหมาะแล้วจิตคือจิตอิ่มอารมณ์ จะไม่ออกอีกนู่นอีกนี่คว้านู่นคว้านี่ ที่จิต หิวอารมณ์ก็จิตขนคนทั่วไป มันอยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นอยากตลอดนี่เรียกว่าจิตหิวอารมณ์ ที่นี่จิตไม่อยากออกจิตอิ่มอารมณ์ได้ทำเข้าไปเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจจิตสงบไม่อยากออก นี่เรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ที่นี่ควรแล้วแต่วิปัสสนาทางด้านปัญญามันพิจารณาไม่ออกไปไหนก็ไม่ออกแล้วเอาเอาออกให้ออกอยู่ตามร่างกาย พระพุทธเจ้าสอนเน้นลงตั้งแต่เกสาลงมานะขาสันตากัตโตอยู่ในกายของเรานี่หมดให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ทั่วสารพางร่างกาย โดยทางปัญญา ตามกาลอันควรคือเรื่องปัญญาเวลามันออกมันออกตะเลิดเปิดเปิงนะ ถ้าไม่ ไม่มีผู้เตือนแล้วมันเตลิดเปิดเปิงก็ผิดไปได้ ถึงเวลาพิจารณาเอาแยกธาตุแยกขันธ์แยกเขาแยกเราแยกสัตว์แยกบุคคล ออกให้เป็นธรรมชาติธาตุเดิมของเขาคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ จิตมันจะถอยตัวเข้ามา นี่จิตอารมณ์อันนี้ออกทางปัญญา พอออกไปแล้ว แล้วถอยตัวเข้ามาปล่อยวางเป็นลำดับลำดาไป เพียงเท่านั้นไม่เอามากนะให้ออกพิจารณาทางด้านปัญญา จิตเวลานี้จิตอิ่มอารมณ์ไม่อยากออกจึงให้พาออกทางด้านปัญญานะ ออกเท่านั้นแหละ เป็นที่พูดอย่างนี้ จะเป็นใคร นี่จะพ่อแม่ครูอาจารย์ลากลง เราจึงจะเทิดสุดหัวใจนะเทิดทูนท่านสุดหัวใจ จ่อลงจุดไหนนั่นแหละ ไฟอยู่ภายใน มันจมอยู่ในเหมือนไฟไหม้ก็กองแกลบไม่กิเลส ปัญญาตีเข้าไปนั่นแตกกระจาย ที่ว่าสมาธิ มันอิ่มอารมณ์ ไม่อยากออกจากที่จากยุ่งกับอะไร สบายอยู่ทั้งวันก็สบาย ขั้นจะว่าเขานักภาวนานี่คือจิตเป็นสมาธิ เริ่มสงบเข้าไปก็เพื่อจะเป็นสมาธิความแน่นหนามั่นคงแห่งความสงบเย็นใจ แล้วจะไม่อยากออกไปไหน อยู่ไหนอยู่ได้ทั้งวัน ไปนั่งที่ไหนนี่ก็เหมือนหัวต่ออยู่ที่ไหนเหมือนกัน จิตอิ่มอารมณ์ ทีนี้เมื่อเมื่อไม่มีผู้ผู้สอนมันก็เพลินในอารมณ์นี้ที่เรียกว่าจิตติดสมาธิ นั่นแหละที่ว่าเป็นสมุทัย อย่างที่พ่อแม่อาจารย์ว่าให้เราท่านรู้ไหมว่าสมาธิทั้งแท่งเป็นสมุทัยทั้งแท่งท่านรู้ไหมเนี่ย มันเอากันตรงนี้ตอนนี้ก็ยก ก้ามขึ้นไปที่กระปู พอเมื่อสมาธิ เป็นสมุสมุทัยทั้งแท่งแล้วสมาสมาธิจะให้เดินที่ไหน ต้องใส่เปี้ยงเอา สมาธิ ของพระพุทธเจ้ากับสมาธิไอ้ก้ามปูมันต่างกัน นั่งลง คือลงตรงไหนเรายอมได้แล้วเอานะเอาจริง ถ้าไม่ลงมันคาราคาซังมันมันแน่ และ เพราะฉะนั้นการโต้การตอบไอ้เรื่องที่จะแพ้ชนะไม่มีแหละไม่มีเลย ขัดอยู่ตรงไหนซัดอยู่นั่นเพื่อเอาความจริงจากสิ่งนั้น เมื่อลงแล้วหมอบเลยทีนี้เอาแล้วนะทีนี้ซัดกันเลยแล้ว สนใจแล้ว นี่ก็ออกทางด้านปัญญา มันอยู่ในสมาธิ มันไม่ได้สนใจกับอะไร ติดติดอย่างนั้นติดติดสมาธิ นี่แหละเมื่อมันติดสมาธิแล้วมันก็เป็นสมุทัยนั่น เห็นว่าสมาธิทั้งแท่งนั่น เป็นสมุทัยทั้งแท่งท่านรู้ไหมรู้ไหมท่านยกสมาธิของเราปาเข้าป่าหมดให้หาใหม่นั่น แบบมาออกเอาจริง ออกทางด้านปัญญามันถึงรู้ว่าสมาธิ มันเป็นหมูขึ้นเขียง เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ ออกทางด้านปัญญา เวลาออกก็เอาอีกละ เตลิดเปิดเปิงไม่หลับได้นอนเพราะจิตมันพร้อมแล้ว มันอิ่มอารมณ์เต็มที่ภาคเก้าทางด้านวิปัสสนาด้วยด้านปัญญามันพุ่งเลยจ้ะ เพราะมันอิ่มอารมณ์ไม่ต้องยุ่งแฉลบไปตรงนู้นแฉลบไปอารมณ์นี่อย่างนั้นไม่มีมันอิ่มอารมณ์ ให้ทำงานอะไรก็ทำ ทำงานทางด้านวิปัสสนาท่านสอนเกสาโลมานี้เป็นได้อารมณ์ทั้งอารมณ์สมถะทั้งอารมณ์วิปัสสนาผู้ที่เริ่มบำเพ็ญเบื้องต้นจะ เอาเกสาโลมานะขาสันตาตโจบทใดก็ตาม เป็น เครื่องกล่อมใจให้จิตใจสงบลงสู่นี้เวลาออกทางด้านปัญญาก็เกสาโลมานะขาสันตาตโจนี่แหละเป็นหินรับปัญญาเอานี่เดินทางด้านปัญญาเนี่ยเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา นี่เวลามันออกทางด้านปัญญา มันออกมัน มันทางด้านปัญญามันแก้กิเลสรู้ไปตรงไหนแก้ไปถอนไปแก้ไป นี่ก็ย้อนมา ยกโทษให้สมาธิเออ สมาธิมันนอนตายเฉยไม่เห็นละกิเลสได้สักตัวเดียวนั่น ปัญญาต่างหากละที่มีละโดยปัญญามันก็จะปัญญามาเป็นสมุทัยมัดคอตัวเอง โดยไม่รู้สึกตัวอีกแหละ ท่านจึงได้รั้งเอาไว้ อย่าให้เลยเถิด ถึงเวลารั้งรั้งเข้าสู่สมาธินั่นแหละไม่รั้งไปไหน ถ้าอยู่นั่นพักงานเหมือนเรารับการอาหาร พักผ่อนนอนหลับ พอตื่นขึ้นมาแล้วก็จะเสียเวลาไปบ้างช่างแต่กำลัง ของการพักผ่อนมีที่ออกพักผ่อนหน้าที่งานก็พุ่งพุ่งไปนั่นสมาธิเวลาพักก็พักแล้วออกจากสมาธิแล้วมีกำลังพิจารณาทางด้านปัญญา เหมือนมีเสรับหินเรียบร้อยแล้ว เจ้าของไปพักผ่อนนอนหลับแล้วมีกำลัง ฟันลงอะไรเลยขาดสะบั้นไปเลยเนี่ยปัญญาเป็นอย่างนั้น โอ้เวลามันได้ออกออกไม่ได้ไม่ได้นอนนะ ออกทางด้านปัญญา ออกจนไม่ได้หลับได้นอน มันไม่ยอมนอนเลย นอนแล้วนอนนอนร่างกายทิ้งอยู่เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนแต่สติปัญญามันหมุนของมันอยู่ อันนี้ไม่ไม่หยุดแล้วมันจะหลับได้ยังไง ลุกขึ้นมานั่งก็นั่งฟาดนอนก็นอนฟาดอยู่นั่นสุดท้ายก็แจ้ง อ่าวันนี้แจ้งแล้วเนี่ยยังไง อ่อนเพลียอ่อนในหัวอกนี่นะคือทำงานสติปัญญาทำงานที่หัวอก ไม่ได้ขึ้นสมองนะสมองเป็นภาคความจำแล้วเรียนนี่ต้องใช้สมองมากจนสมองทื่อ ไม่ยอมจำเลย ก็เห็นได้ชัดเวลาเรียนหนังสือ สมองทื่อหมดเวลาออกทาง ทางด้านสมาธิภาวนานี้ไม่ขึ้นสมองอยู่ภายใน จะสงบสงบภายในสว่างไสวภายในหัวอกหัวอกนี่เลย ไม่ว่าขั้นใดของธรรมจะจ้าอยู่ตรงกลาง ทีนี้มันไม่นอนมันเพลินฆ่ากิเลส เวลามันเพลินพอแล้วนี่แหละที่นี่มันเลยกลายเป็นสติปัญญาอัตโนมัติไปมันทำงานไม่หยุด ต้องได้พักทางสมาธิหรือพักให้นอนหลับ แม้แต่จะนอนหลับนี่ก็ต้องเอาคำบริกรรมมาจับ เช่นพุทโธจะเข้าสมาธินี่มันไม่ยอมเข้า คืออำนาจของปัญญามันมีแรง มากทีเดียวมันปุ๊บออกเลย ต้องล้างด้วย คำสมาธินั้นด้วยคำว่าบริบริกรรมเช่นพุทโธเป็นต้นให้อยู่กับพุทโธ ถ้าปล่อยที่ปั๊บมันพุ่งเลยนะออกทางด้านปัญญา ให้อยู่กับพุทโธอารมณ์เดียว พุทโธพุทโธพุทโธแน่เดี๋ยวก็ลงสงบแน่ เหมือนสอบเสี้ยนสอบน้ำนะนี่แหละมาพักผ่อนจึงได้เห็นโทษของงานที่ชุลมุนวุ่นวายทำไมงั้นไม่เห็นนะ เวลามาพักผ่อนมันมีกำลังวังชา เหมือนสอบเสี้ยนสอบน้ำกระปี้กระเป๋าภายในใจนี่ พักเวลานั้น ทีนี้พอพอเราล่ามมือคำว่าเผลอไม่อยากพูดนะ ก็มันไม่เผลอ เพียงว่าอ่อนทางหนึ่งมันหนักทางหนึ่งเท่านั้นเอง นี่เพราะ ถอยจากสมาธินี้ก็พุ่งพุ่งเลย นี่คือความจริงแท้ที่มาเล่าให้ฟังนี่นะไม่ได้พูดแบบรูปคำคำนะ เอาความจริงขึ้นมาจากเวทีก็มาออกมาจากเวทีคือสนามฟัดกันกับกิเลสด้วยจิตตภาวนา ไม่มีวันมีคืน ถึงการเวลา ทำท่ากิเลสเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีวันมีคืนยืนเดินนั่งนอนเหมือนกิเลสทำลายหัวใจสัตว์โลก มันจะเป็นอัตโนมัติของมันทุกหัวใจเออาคิดเป็นกิเลสทั้งหมดทั้งหมดไปตลอดตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งหลับมีแต่เรื่องกิเลสทำงานคิดด้วยความคิดความปรุงที่นี่พอพักก็แต่อาศัยเวลาหลับนั่นแหละพักเครื่อง ของคนทั่วทั่วไปพักเครื่องด้วยการนอนหลับ แต่นักภาวนาพักเครื่องด้วย จิตเข้าสู่ความสงบหนึ่ง แล้วด้วยการนอนหลับหนึ่งนั่นเท่านั้น มันเอาจิตออกจากบ้าน เวลามัน ออก ครับทำงานแล้วแต่ก่อนเราก็ไม่เคยคิดว่ากิเลสทำงานบนหัวใจสัตว์ เป็นอัตโนมัติของมันทุกหัวใจเราไม่เคยคิดแต่เวลาปัญญาออกฆ่ากิเลสมันออกตลอดเวลา ไม่มีเวลาหลับหลับมันก็ไม่จะไม่ยอมหลับ หมุนติ้วติ้วติ้วมันก็ย้อนไปคิดอ๋อนี่เวลา ทำธรรมะมีกำลังแล้วฆ่ากิเลสก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันรู้แล้วทีนี้ เอาจนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นไปเสียโดยสิ้นเชิงถึงจะยุติได้นะไม่เช่นนั้นไม่มี จากสติปัญญาอัตโนมัติแล้วก้าวเข้าสู่มหาสติมหาปัญญานี่ซึมไปเลยเจ้า กิเลสอวิชชาละเอียดขนาดนั้นนะจะมหาสติมหาปัญญาจะเอากันได้ ลงกันได้ตรงนั้นแหละ พอกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วนี่สติปัญญาที่เป็นธรรมจักรหมุนที่ที่นี่เหมือนกับเราทำงาน งานเสร็จแล้วปล่อยเครื่องมือทันทีไม่ต้องบอก ปล่อยเอง มีมีดมีขวานมีสิ่วมีอะไรก็ตามพอเสร็จแล้วปล่อยปล่อย ปล่อยเป็นระยะระยะเสร็จแล้วงานนี้ไปงานนั้น ปล่อยไปเรื่อยจนกระทั่งเสร็จโดยสิ้นเชิงปล่อยหมดเลย จิต มีกิเลสตัวนั้นนะเป็นตัวสร้างงานวัฏจักร บนหัวใจสัตว์โลกพอตัวนี้ขาดสะบั้นไปแล้วไม่มีอะไรสร้างหมด หมดโดยสิ้นเชิงพระอรหันต์ท่านจึง ไม่ไม่มีคำว่าแก้กิเลสอีกคำว่าวุชิตังพรหมจริยัง พรหมจรรย์คือการประพฤติถอดถอนกิเลส ที่เรียกว่าความเพียรอันหนักที่สุดในโลกนี้ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว การกริยากิจที่ควรทำก็คือการฆ่ากิเลสนี่เองเป็นกิจที่ควรอย่างยิ่งได้ทำสำเร็จแล้ว นะกิจอื่นที่ทำให้ยิ่งกว่านี้ไม่มีนะ นาพลังอิหิตายาติ นั่น หมดตรงนั้น พอกิเลสขาดลงไปจากใจเรียกว่าสมมุติทั้งมวลก็คือกิเลสเป็นยอดสมมุติ พอกิเลสขาดสะบั้นไปหมดแล้วจิตเป็นจิตกับวิมุตติขึ้นมา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีอะไรกวน ตั้งแต่วันบรรลุธรรมถึงวันนิพพานท่านไม่มีอะไรกวนใจมีกิเลสเท่านั้นนั่นหมุนเข้ามาหากิเลส พอกิเลสขาดสะบั้นไปแล้วไม่มี ไม่มีอะไรกวน มีแต่ขาดแต่ขันก็อยู่ธรรมดาเหมือนโลกทั่วๆไป พักผ่อนนอนหลับกินอยู่ปูว่ายเคลื่อนไหวไปมาเพื่อบรรเทาธาตุขันธ์นี้ไปเท่านั้นเอง ที่จะให้ไปแก้กิเลสก็ไม่มี หมดโดยสิ้นเชิงนั่นแหละท่านว่าสิ้นกิเลสสิ้นอย่างนั้น แต่กิเลสตัวในมาแทรกไม่มี ถึงจะการเช่นอย่างการเทศนาว่าการดูด่าว่ากล่าวหนักเบามากน้อยเท่าไรมีแต่พลังของธรรมออก กิเลสไม่มี พุ่งพุ่งขนาดไหนพลังของธรรมทั้งนั้นออกกิเลสจะมาแทรกเป็นความโมโหโทโสตามกิริยานั้นไม่มีหมดนั่นก็เรียกว่ากิเลสหมด จะหามันที่ไหนก็มันหมดถ้ามันยังมีอยู่จะเรียกว่าหมดได้ยังไง นี่ แดนแห่งความพ้นทุกข์อยู่ที่ใจ แดนแห่งความกังวลวุ่นวายฟืนไฟเผา หัวอกก็อยู่ที่ใจ อันนี้มีแต่ไฟเผาโง่เวลานี้สัตว์โลกดิ้นดีตลอดเวลา น้ำดับไฟคือการระงับจิตใจตนให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีมีความสงบร่มเย็นบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ด้วยการอบรมจิตนี้ไม่มี เราอยากจะพูดว่าไม่มี คำว่าแทบผมรู้สึกว่ามันอะไรไป คือมันมีน้อยขนาดนั้นแหละแทบไม่มี มันมีแต่การส่งเสริมฟืนส่งเสริมส่งเสริมไฟด้วยการใส่เชื่อเข้าไป วิ่งตามความคิดความปรุงความหวัง ต่างๆนี้มีแต่ความยุ่งทั้งนั้น นี่พอจิตสงบเข้ามาแล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็ปล่อยตัว ทุกข์ก็ไม่มีเป็นระยะระยะไป จนกระทั่งทุกข์ หมดเลยสิ้นเชิงภายในใจแล้วทุกข์ในใจไม่มี พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีตั้งแต่วันบรรลุธรรมเปิดขึ้นมา เรื่องทุกข์ไม่มีเลยหมดโดยสิ้นเชิง ก็ยังเหลืออยู่แต่ธาตุแต่ขันธ์ความเป็นอยู่ปูไว้การขับการถ่ายเปลี่ยนไปตามโลกเขาที่มีสมมุติเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้ผิดแปลกต่างกันเป็นแต่เพียงว่าจิตไม่มายึด ให้นี่ทำงานไปตามเรื่องชาติเรื่องขันธ์เรื่องสมมุตินิยมไปแต่นั้นนะ เขาว่าอะไรว่าดีก็ดีจะดีในวงขันนะ ไม่ได้ดีเข้าไปหาใจไม่ได้ชั่วเข้าไปหาใจเพราะอันนี้ดีนะอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบมันอยู่ในวงขันที่เท่านั้น ไม่ได้เข้าถึงใจเนี่ยเรื่องสมมุติมีอยู่ในขันธ์กิริยาต่างๆก็ออกในขันธ์ อย่าว่ารักว่าชอบว่าเกลียดว่าชังหรืออะไรต่างโลกสมมุติเขามันจะเป็นอยู่ในขันธ์แยบแยบแยบเท่านั้นเอง มีที่เรียกว่าหมดนี่หมดทุกข์ละนี่ยังเหลือแต่ความรับผิดชอบในธาตุในขันธ์เพราะอันนี้มัน ไม่ไหวแล้วนะเยียวยารักษาอะไรไม่ไหวทิ้งปั้วเดียวหายเงียบเลย นั่นแหละคำว่าอนุปาทิเสสนิพพาน หมดสมมุติโดยประการทั้งปวงในขันธ์นี้ก็เป็นสมมุติสุดท้าย พอปล่อยนี้แล้วก็หมดโดยสิ้นเชิง นี่แหละ ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานสดๆร้อนๆอยู่ในหัวใจทุกคน ให้นำมาปฏิบัตินะอย่าปล่อยให้ใจกิเลสมันขยำย่ำยีเรื่องหัวใจใดก็เหมือนกันหมด แหมชอกช้ำออกมากหัวใจที่กิเลสเหยียบย่ำทำลายไม่มีใครดูไม่มีใครรู้นะ มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ดูได้รู้ได้เห็นได้จากนั้นก็ลองมาก็เป็นพระสาวกนอกนั้นไม่มีมีแต่แบบหูหนวกตาบอดชนดะไปเลยนะเป็นก็เป็นตายก็ตาย มันไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีหลักมีเกณฑ์คือหัวใจของสัตว์โลก ไม่มีหลักมีเกณฑ์ดีดดิ้นไป ตามีมันก็ไม่ดูเอาหัวชนก็ไปเลย สติปัญญาก็มีแต่เอาไปใช้ทางกิเลสจะหมด ไม่ได้ใช้ทางด้านธรรมะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ตามีมันก็ดูไปเพื่อกิเลสตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อกิเลสเสียทั้งหมด มันไม่ได้เพื่ออาจเพื่อทำ พอที่จะนำความสุขมาให้ตนเองเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้นะ เวลาทำมีกำลังทีแรกก็ล้มลุกคลุกคลาน ไปเป็นธรรมดาแต่ความมุ่งมั่นสำคัญนะด้วยความมุ่งมั่นสำคัญแต่ผู้ที่จะต้องการความพ้นทุกข์นี่ความมุ่งมั่นในแดนพ้นทุกข์นี่ หนาแน่นมากไม่มีอะไรทำลายได้เลยถึงจะทุกข์ยากลำบากยอมรับว่าทุกข์นะ แต่หัวใจที่พุ่งพุ่งต่อแดนมรรคผลนิพพานไม่มีอ่อน อันนี้แหละพาดึงไปดึงไปดึงไป พอพูดอย่างนี้เราก็ระลึกได้เวลาเราลงจากภูเขาไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเขา ก่อนที่จะลงไปคือไม่ฉันเนี่ย ก่อนที่จะลงไปต้องคำนวณซะก่อน ถ้าวันนั้นไปไปไม่ได้ไปไม่ถึงกำหนดนี่นะเอากะเอาเอาถ้างั้นเอาไปวันพรุ่งนี้แหละ ถ้าวันอื่นจะไปไม่ได้แล้วไปว่าวันพรุ่งนี้ไปแทนที่จะถึงหมู่บ้านเขาไม่ถึงนะ มันหมดกำลังเมื่อหมดกำลังก้าวไม่ออกนั่นเรียกว่าหมดกำลัง คือข้าวไม่ได้กินกำลังวังชาอ่อนเปลี้ยตลอดแต่จิตใจสง่างาม เหมือนจะห่อเหินเดินฟ้ามันต่างกันอย่างนี้นะทีนี้เราก็ต้องมุ่งทางใจที่ ถึงจะทุกข์ลำบากเรื่องการอด อาหารการเป็นความทุกข์ความทรมานอันนี้หาได้ง่าย พอไปกินข้าวปั๊บตอนนี้กลับมานี่ม้าแข่งสู้ไม่ได้นะทั้งๆที่เวลาเราไปนี่อ่อนเปรียบจนไปพักกลางทางเขา พอไปถึงหมู่บ้านออกมาบิณฑบาตเราออกบิณฑบาตมาแล้วที่ไหนก็ฉันแหละ มันมีน้ำมีท่าอยู่ที่ไหนฉันฉันเนี่ยก็ล้างบาตรเสร็จแล้วสะพายบาตรขึ้นเขา ที่นี่เหมือนม้าแข่งนะดีดถึงเลยนั่น ก็เวลานั้นวัยกำลังวัยประมาณสามสิบ กำลังวังชามันดีเนี่ยหา บรรเทาทุกข์เนี่ยบรรสมมติว่าหิวอาหารไปฉันอาหารแล้วมันบรรเทาได้รวดเร็ว ฉันแล้ว มีกำลังวังชามาเดี๋ยวนั้น ก้าวขึ้นสู่ภูเขานี่เหมือนม้าแข่ง แต่จิตมันขึ้นยากนะเพราะฉะนั้นจึงต้องเอาทางจิตให้หนักเอามันทุกข์ยากลำบากก็ทุกข์ไปเถอะกินแล้วมันก็หายทุกข์ ด้วยความหิวโหยกำลังวังชามันหายแต่จิตใจนี้หายยากนะต้องพยายามเอาทางนี้ จิตใจก็ ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยใครจะอยากอด ก็มันเป็นทุกข์ขนาดไหน นี่ก็ต้องได้อดได้ทนเพราะมุ่งต่อธรรมเป็นสำคัญ ทำไปบืนไปไงขั้นต่อมานี้กำลังบังชาทางจิตใจในด้านธรรมะมีมากขึ้นมากขึ้น ที่นี่กำลังทางใจยิ่งแข็งนะที่นี่แข็งมากขึ้น มีเครื่องสนับมีแต่ความหวังก็แข็ง แต่ว่ามีมีทุนมีรอนอยู่ภายในใจแล้วมันยิ่งพุ่งนะ พุ่งพุ่งพุ่งเลย อยู่ที่ไหนโลกเหมือนไม่มี มีแต่จิตกับอารมณ์ มีจิตกับอารมณ์มันคิดปรุงเรื่องใดเรื่องใดเกิด เกิดเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับสติตามติดตามต้อนกันอยู่ตลอดเวลาปัญญาครอบตลอดนั่น เวลามันจะฆ่ากิเลสมีแต่จะฆ่าท่าเดียวนะ เว้นแต่หลับตื่นขึ้นมานี่หมุนกันแล้วหมุนกันแล้ว เรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติฆ่ากิเลสโดยอัตโนมัติเป็นอย่างนี้เองเนี่ยรู้กันแล้วเนี่ย กิเลส ทำลายหัวใจสัตว์โลกเป็นอัตโนมัติก็เป็นอย่างนี้แหละมันย้อนไปหาเรื่องกิเลสทำลายสัตว์โลกเป็นอัตโนมัติของมัน ได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็เพราะจากจิตใจนี่ทำลายกิเลส โดยอัตโนมัติเวลาธรรมะมีกำลังแล้วมันเป็นอัตโนมัติของมันอยู่ที่ไหนก็ตาม ที่จะให้เพียรอย่างนี้ไม่มีนอกจากเพียรเพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้น ที่จะเพียรในประโยคพยายามไม่มี ได้ล้างเอาไว้ล้างเอาไว้ มันหมุนของมันตลอดเวลา จนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นไปหมดแล้วความเพียรที่หมุนตัวเป็นเกลียวนั้นมันยุติทันทีไม่ต้องบอกนะ ขาดไปตามๆกันเลยโดยอัตโนมัติเหมือนกัน จากนั้นจะมีแต่ความสง่าจ้าพอคำว่าพอนี่ก็พอ ขั้นเลิศเลยซะด้วยไม่ใช่พอธรรมดานะเหมือน อิ่มข้าวอิ่มน้ำอิ่มหลับอิ่มนอนพอเวลานี้หิวเวลานั้น แต่พอในใจที่กิเลสตัวหิวโหยขาดสะบั้นไปจากใจนี้แล้วพอตลอดไปเลยนั่น หวยพากันตั้งอกตั้งใจสติเป็นสำคัญนะการประกอบความเพียรสติเป็นสำคัญมาก ท่านจึงแสดงไว้ว่าสติสมัติปัตติยา สติจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวงคือไม่มีอิริยาบถ ในที่ทั้งปวงไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนไอ้หลับไม่ต้องเว้นมันก็หลับของมันเอง ตอนนั้นพอตื่นขึ้นมาปั๊บเป็นแล้วมันฆ่าแล้วฆ่าที่เลย เนี่ยธรรมะพระเจ้าสดๆร้อนๆขอให้นำมาปฏิบัติเถอะ ถ้าไม่นำปฏิบัติแบกคัมภีร์เลยก็หลังหักไปเฉยไม่เกิดประโยชน์ ถ้านำมาปฏิบัติมี ผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเป็นสมบัติของเราของเราเรื่อย แล้วแน่ใจไปเรื่อยนะความรู้ที่เกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติเป็นความรู้ที่แน่ใจไปเรื่อยเรื่อยถึงผิดถึงพลาดก็มีแต่น้อยมันรู้ยอกมันทันกันมันทันกันได้เหมือนกันนะ แล้วไปด้วยความราบรื่นพระจำนะอะละวันนี้พูดไปนั้น